เปิดใจครั้งแรก จั๊กจั่น อคัมย์สิริปล่อยโฮหลังชนะคดีโลกสองใบ จั๊กจั่น อคัมย์สิริ ร่ำไห้ดีใจชนะคดีโลกสองใบผ่านเรื่องร้ายมาได้ขอบคุณสามีที่ไม่เคยหนีไปไหน เปิดใจครั้งแรก จั๊กจั่น อคัมย์สิริ หลังปล่อยโฮต่อหน้าสื่อหลังชนะคดีโลกสองใบ มีผลทางจิตใจจนทำให้ต้องเข้าไปพบจิตแพทย์ คิดออกจากวงการ พร้อมเปิดชีวิตคู่กับเควัฒนา สามีแห่งชาติผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน 31 ที่มีหนิงปณิตาและเอสกันตพงศ์เป็นพิธีกรดำเนินรายการ เคยเป็นอดีตคู่จิ้นของเอสในละครค่ะ เอสเล่นละครเรื่องแรกก็เจอจันเลย ตอนนั้นดุจดาวดินจันเล่นกับสเตฟานเอสคู่กับหยกเขาก็สุภาพเสมอต้นเสมอปลาย หล่อเหมือนเดิม จนมาเล่นกันเรื่องลิขิตริษยาเล่นเลิฟซีนเยอะมากจริงๆค่ะ เขาเล่นเลิฟซีนกับจันเรื่องแรก เอาจริงๆดีใจมากตอนแรกที่จะมาถามก่อน เลยใครเป็นพิธีกรพอรู้ว่าเอสผัวรักต้องมาในเรื่องเราเล่นเป็นซ่อนกลิ่นเขาเป็นคุณหลวงก็เป็นผัวรักเขาน่ารักสุภาพเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้แหละ เดือนที่แล้วปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์สื่อปกติเป็นผู้หญิง strong มากวันนั้นเกิดอะไรขึ้น น้ำตารื้นเฉยๆไม่ถึงกับโฮต้องบอกว่าก่อนมารายการจันก็ถามว่าต้องพูดเรื่องคดีความกับอดีตผู้จัดการอีกไหมจันรู้แหละว่ามันเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงแต่อย่างน้อยให้รู้จากปากของเราดีกว่าเพราะที่ผ่านมาไม่เคยพูดเลยเพราะมันเป็นปมในใจเราไม่อยากจะพูดแต่ตอนนี้มันเคลียร์แล้วนักข่าวก็ถามอัปเดตเรื่องคดีความว่าเป็นยังไงบ้างเขาถามว่าจันรู้สึกยังไงบ้างจันก็บอกว่าจันโล่งใจเพราะที่ผ่านมาค่อนข้างมีผลกับจิตใจจันมากจากข่าวคราวเข้าวงการมาจันไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักพอเราจะมีความรักผู้หญิงคนหนึ่งจะแต่งงานทั้งทีเราก็คาดหวังมากว่ามันจะโอเค แต่เราต้องออกมานั่งพูดในเรื่องที่มันไม่ใช่ความจริงต้องมาแก้ข่าวที่ไม่ใช่ความจริงแล้วข่าวที่ออกมาเหมือนเราไปเป็นเมียน้อยไปแย่งของของเขามาแล้วจันต้องออกมาตอบคำถามคนก็เข้ามาจิกจันใน IG ในไดเรกว่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมจันต้องมานั่งตอบคำถามทั้งที่ตอนนั้นจันควรมีความสุขเราคาดหวังเรื่องความรักเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอผู้ชายที่ใช่แล้วก่อนหน้านี้เราไม่เปิดตัวเลยเราซุ่มคบมา3 ปีเรารอจนชัวร์เพราะเรามีประสบการณ์ว่าอะไรที่มันเร็วไปมันไม่ใช่ไง หลายคนอาจไม่เข้าใจนะแต่ความรู้สึกจันมันยิ่งใหญ่มากเราคาดหวังไว้มากแล้วต้องมาเจอสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องจริงมีคนให้กำลังใจและพร้อมถล่มพูดตรงๆเลยที่เจอมาก่อนให้กำลังใจ เขาก็บอกว่าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้หรอกเฮ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ พอมีข่าวออกมาเขาจะเชื่อไปแล้วว่าอย่างน้อยต้องมีมูลความจริงไม่งั้นข่าวจะออกมาได้ยังไงแล้วคนเห็นใจก็ประมาณว่านางคงโดนหลอกแหละเพราะนางใสซื่อเคยโดนหลอกมาแล้วทำไมจันอยู่ของจันดีๆต้องมาเป็นขี้ปากคนในเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอตอนนั้นคือเป็นเรื่องใหญ่เลย ออกรายการด้วยความที่พี่ๆพิธีกรเขาอาจรับสารมาแบบนั้นเขาคงไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องปลอมเขาไม่ได้ตั้งใจ แต่มันก็ส่งผลต่อความรู้สึกเราณตอนนั้น ย้อนไปณตอนนั้นอดีตผู้จัดการเขาคุยกับทุกคนที่เรียกได้ว่าเป็นปากในการพูดผ่านสื่อหลายๆสื่อให้เข้าใจเป็นแบบนั้นด้วยนี่คือจุดที่ทำให้เจ็บปวดที่สุดที่เป็นข่าวออกไปแล้วคนมาถล่มเราว่าเราไปแย่งของของคนอื่นเราเป็นเมียน้อยใช่แล้วมันเจ็บปวดที่สุดนะจันแคร์คนในครอบครัวคุณเคเพราะเขาไม่ใช่คนในวงการเขาไม่ได้อยู่หน้ากล้องหน้าสื่ออยู่ๆเขาโดนลากมาต้องย้อนไปถึงอดีตเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือยังไงซึ่งเป็น10 ปีแล้วทำไมต้องถูกนำมาพูดถึงอีกแล้วครอบครัวเขาอีกตอนนั้นเราไม่รู้นะแล้วชีวิตรักเราจะเป็นยังไงตอนนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของจันกับเคกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ไปถึงพ่อเขาพูดถึงเรื่องนี้ทีไรเหมือนจะมีน้ำตามันเป็นเรื่องที่ฝังใจขนาดช่วงนั้นนะบอกตรงๆไม่อยากออกไปไหนไม่อยากทำงานไม่อยากเจอคนเพราะรู้สึกว่าทำไมทุกคนเหมือนทำร้ายเรา เราไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมเราต้องออกมาสัมภาษณ์ออกมาตอบในเรื่องที่เราไม่ได้ทำแล้วเราโดนซุบซิบอีกแล้วแต่พอวันนี้ศาลตัดสินคดีเคจนถึงคดีจันเรารู้สึกว่าโอเคเราได้รับความเป็นธรรมแล้วคนก็จะได้รู้สักทีเพราะที่ผ่านมาอดีตคู่กรณีเขาก็ไม่เคยออกมาบอกว่าที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องจริงนะ ไม่เคยออกมาพูดแก้ข่าวเกี่ยวกับตัวจันมีแต่บอกว่าเขาโดนหลอกอีกทีซึ่งเขาก็ไม่เคยพูดว่าจันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นนะไม่จริงนะ ระหว่างฟ้องร้องกันคู่กรณีมาคุยกับจันโดยตรงเพื่อแก้ไขสถานการณ์ไหมไม่มีค่ะเหมือนจะมีตอนช่วงใหม่ๆเขาติดต่อจะมาหาแต่ตอนนั้นจันไม่พร้อม แต่เหตุการณ์ผ่านมาหลายปีแล้วจันคิดว่าคนเราถ้าจะขอโทษจริงๆมันมีช่องทางตั้งมากมายตอนที่เขาส่งข่าวติดต่อพิธีกรติดต่อคนในวงการเขายังทำได้เลยถ้าเขาอยากขอโทษเราจริงๆมีอีกหลายช่องทางที่ไม่ใช่แบบมาครั้งสองครั้งไม่เจอถือว่ามาแล้วไม่เจอก็จบกันมันแสดงถึงความตั้งใจวันที่ปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์คำถามไหนที่สะเกิดใจที่สุดเอาจริงๆนะคะจันจำไม่ได้หรอกว่าคำถามไหนแต่พอพูดย้อนไปก็ทำให้น้ำตารื้นจันเป็นมากนะกลายเป็นคนนอนไม่หลับ จากคนที่นอนง่ายกลายเป็นคนอนไม่หลับวิตกกังวลคิดนั่นคิดนี่ปกตินั่งสมาธิก็จะหายแต่นี่นั่งสมาธิไม่ได้เลยต้องไปหาคุณหมอต้องไปหาจิตแพทย์แต่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะคะเหมือนวิตกกังวลคิดมากนานเป็นปีค่ะตอนนี้ก็ค่อยๆลดยาลงมาไปพูดคุยปรึกษาคุณหมอให้ยานอนหลับช่วงแรกๆนอนไม่ได้เลยนอนไม่หลับก็ไลน์หาแม่หนิงแม่หนิงเป็นหนึ่งในพยานก็ขอบคุณนะคะศาลตัดสินว่ายังไงแม่หนิงไปคดีพี่เคสามีเหมือนเขารับการสารภาพก่อนเลยไม่ต้องสืบพยานของพี่เคก็สั่งจำคุกเหมือนกันลดโทษกึ่งหนึ่ง3กระทงกระทงละ6 เดือนแต่พอลดโทษกึ่งหนึ่งก็เหลือ9 เดือนเขาก็ประกันตัวซึ่งทั้งคดีของจันและของเคศาลตัดสินจำคุกไม่รอลงอาญาแต่ด้วยความไม่ใช่คดีร้ายแรงเลยประกันตัวได้จันรู้มาว่าเขาก็ประกันตัวมายื่นสู้ในขั้นต่อไปของเคเขาอุทธรณ์แล้วศาลก็ยืนยันตามศาลชั้นต้นก็ยื่นฎีกาอีกแต่ของจันเพิ่งจบศาลชั้นต้นแต่จันจะไม่สนใจแล้วจันจะเดินหน้าแล้วไม่สนใจเขาจะอุทธรณ์หรือฎีกา จันพอใจคำตัดสินของศาลแล้วว่าเรื่องจริงเป็นยังไงอยากให้คนรู้ว่าความจริงเป็นยังไงอยากให้คนได้รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะในใจจันเองไม่ได้จะเอาถึงขั้นติดคุกแค่ต้องการยืนยันความจริงทางกฎหมายว่าเราไม่ผิดพ้นคำครหาทั้งหมดทั้งเราสามีเราและครอบครัวสามีเราใช่ค่ะต้องการแบบนั้นแต่เราก็เคลียร์กับพี่ๆนักข่าวแล้วจันเข้าใจได้ว่าพี่ๆเขาได้ข่าวมาเขาก็จำเป็นต้องถาม เพียงแต่ตอนนั้นเราก็น้อยใจว่าเขาควรสืบก่อนว่าจริงไม่จริงอย่างน้อยเขาน่าจะรู้จักเราเราจะไปเป็นเมียน้อยเหรอเราน้อยใจไปต่างๆนานาคำถามเหล่านั้นทำให้ไปพบจิตแพทย์ มันหลายเรื่องไปไหนมาไหนคนก็ซุบซิบเรากำลังจะแต่งงานกำลังจะมีความสุข ถ่ายรูปพรีเวดต้องมาคอยรับโทรศัพท์มีคนบอกว่ามีคนสะกดรอยตามนะเขาจะมาทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้มันเฮ้ยอะไรมันหลายเรื่อง จุกจิกมากจิตแพทย์ให้คำแนะนำยังไงนอกจากยาหมอบอกว่าจันไม่ต้องไปสนใจเพราะคนที่รู้ดีคือตัวจันครอบครัวเราเคยังโอเคกับจันไหมถ้าเขาโอเคจับมือกันอยู่เขารู้เราเป็นยังไงครอบครัวจันเป็นยังไง ครอบครัวเคตอนนั้นจันค่อนข้างกังวลเพราะเกรงใจพ่อเขาบ้านเขาพี่น้องเขาครอบครัวเขาโอเคเข้าใจเราเจอเขาเขาก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้มีทีท่าแข็งใส่จันบอกว่าเป็นโรคกลัวคนและกลัวสังคมหนูไม่อยากไปเจอคนหนูอายในตอนนั้นร้องไห้อายในการต้องไปเจอผู้คนที่เขาจะมองเรายังไงจะคิดกับเรายังไงจันผิดหวังเรื่องความรักอีกแล้วเหรอร้องไห้เคยเจอมาแล้วไม่ใช่เหรอทำไมไม่เข็ดไม่สแกนให้ดีร้องไห้ด้วยประสบการณ์ที่เราเจอมาด้วยตอนนั้นเป็นข่าวแย่เหมือนกันพอมารอบนี้อีกโซเชียลมันไปเร็วมากตอนนั้นมันไม่มีอินสตาแกรมไม่มีอะไรที่เขาจะเข้ามาคอมเมนต์ถึงส่วนตัวเราได้ direct IG เราแต่ตอนนี้โอเคผ่านไปแล้วคุณหมอบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่ตัวจันตอนนั้นรู้หมดว่าครอบครัวเราใครเข้าใจเราแต่เหมือนมันเจอมาเยอะใจมันยังไม่ก้าวข้ามผ่านมันฝังใจจนทำให้เรารู้สึกใช่เรื่องราวมันเยอะมากจันได้รับสารมาว่าเดี๋ยวจะมีคนทำร้ายมันระแวงใครให้ข่าวพวกอดีตผู้จัดการคุณเคให้กำลังใจยังไงเขาต้องบรรจุเอาไว้ว่าเป็นสามีแห่งชาติอีกคนเอาตรงๆต้องขอบคุณเขาเขาไม่ใช่คนในวงถ้าเป็นตัวเรามาเจออะไรแบบนี้ถ้าจันเป็นเคอาจเลิกไปแล้วก็ได้ เพราะมาเจอขุดเรื่องในอดีตที่จบไปแล้วและเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแล้วไปว่าเขาทำธุรกิจสีเทาติดยาใหญ่โตมีภรรยาอยู่แล้วแล้วมาหลอกจันถ้าจันเป็นเคอาจลาก่อนไปแล้วเราก็ยังโชคดีที่เขาเข้าใจเราหันไปเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะจับมือให้กำลังใจ กอดเขาไม่เคยหนีไปไหนเลยเคน่ารักกับคนรอบข้างทุกคนที่มีส่วนช่วยให้กำลังใจจันโชคดีเขารักจันรักครอบครัวจันรักแม่รักพี่ชายจันอุปสรรคพิสูจน์คนเห็นว่าโล่งใจเรื่องพี่บุ๋มปนัดดาด้วยบอกตรงๆตอนนั้นก็น้อยใจพี่บุ๋มเคืองเขาเหมือนกันข่าวเกิดในรายการพี่บุ๋มพี่เต้นพูดตรงๆเขาก็โดนหลอกมาอีกที เขาก็หวังดีกับเราไม่คิดว่าอดีตคู่กรณีจะกุเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวได้ขนาดนี้ก็เคลียร์กันเรียบร้อยตั้งแต่ตอนนั้น เจอกันก็คุยกันปกติไม่มีอะไรแล้วแต่พอพูดมาจันต้อง refer ว่ามาจากเรื่องราวไหนแค่นั้นเองอยากเคลียร์กับใครอีกไหมไม่แล้วค่ะแต่อยากขอบคุณสามีครอบครัวเพื่อนๆพี่ๆคุณแม่อยากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจจันก้ามข้ามผ่านมาได้ร้องไห้ตอนนั้นเราเจอกันจับมือกันก็โอเคแล้วคุณแม่รู้ว่าหนูเป็นยังไงเราไม่ต้องพูดกันเยอะที่ร้องไห้นี่คือดีใจที่เราผ่านมาได้ยังมีคนดีๆอยู่ข้างเราที่เขาเชื่อเราสามีเอาใจสารพัดสายเปย์ตัวจริงไม่ขนาดนั้นค่ะมีให้บ้างตามเทศกาลวันเกิดวันครบรอบวันวาเลนไทน์ เป็นธรรมดาเวลาเขาให้อะไรเขามีกฎเหล็กห้ามลงโซเชียลจันก็ถามว่าทำไมลงไม่ได้เหรอเหมือนผัวซื้อของให้เมียลงไม่ได้เหรอเขาบอกไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ถ้าอยากลงไปเปิด IG ลับให้ทำ account หลุมถ้าอยากลงหัวเราะนางว่ามีคนที่เขาไม่ได้เหมือนกัน เขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียดคนเราก็โอเคเขาซื้อให้คือจบไม่ได้ทะเลาะเราเข้าใจพอเขาพูดมันก็จริงของเขาไม่โพสต์ก็ได้แต่ต้องให้เรื่อยๆอย่าลืมอย่าขาดหัวเราะบ้านนี้มีกฎเหล็กอะไรถ้าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันต้องคุยกันให้เข้าใจในวันนั้นห้ามข้ามคืนเพราะเขารู้ว่าเราเป็นคนคิดมากจะไม่ปล่อยให้เรานอนจมคิดมากข้ามคืนไปจะให้เราเคลียร์ตั้งแต่วันนั้นแรกๆไม่รู้กันทะเลาะกันแล้วหลับปลุกขึ้นมาคุยเพราะกูนอนไม่หลับมึงก็ต้องนอนไม่หลับเหมือนกันหัวเราะจนสามีบอกว่าคุยกันให้จบคืนนั้นติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา 13.15 ถึง 14.15 น.ทางช่องวัน 31 Facebook Page คุยแซบโชว์รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Orange Mama